สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำแกงไก่นะคะ แกงเขียวหวานไก่ ตอนนี้ก็น่องไก่นะคะ น่องไก่ก็เอาไปตุ๋นจนนุ่มแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ ละลายน้ำเอาไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ ใส่ แล้วก็เอาน้ำแกงนะคะ เอาเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงใส่ลงไปนะคะ เอาเครื่องแกงที่เราละลายไว้นะคะ ใส่ลงไป ไก่ก็เอาไปตุ๋นนะคะ ตุ๋นประมาณเคี่ยวนะคะ เคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้น่องไก่นุ่มก่อน แล้วค่อยมาปรุงรส มาใส่เครื่องแกงนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกะทิสดนะคะ ใส่กะทิสดลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมก็มีมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ ใบโหระพา แล้วก็จะมีพริกแดงจินดานะคะ เอามาหั่นเฉียงๆ หรือว่าจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่มะเขือนะคะ เอามะเขือใส่ ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ บ้านนี้ชอบกินมะเขือนะคะ ก็เลยใส่มะเขือเยอะหน่อยนะคะ แกงเขียวหวานน่องไก่ กลิ่นหอมหอมนะคะ หอมมากๆ เลย เขียวหวานไก่จะกินกับขนมจีนนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อแกงก็เดือดแล้วเนาะ เราก็ปรุงนะคะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือก็สุกแล้วนะคะ ใส่ใบโหระพา กดให้ใบโหระพาจมนะคะ ใส่ใบโหระพาเยอะๆหน่อย แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกนะคะ ตกแต่งด้วยพริกสีแดงนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานน่องไก่นะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็จะเติมด้วยกะทิสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รสชาติจะได้หอมๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ชิมแล้วนะคะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ